รากสวยๆครับ รากดีมาก รากดีมากเลยครับ นะครับ ก็คือตัวนี้ ช่วยนะครับ ในการที่เราแช่ท่อนพันธุ์นะครับ แล้วเราก็จะม้วนรากของเขาสวยๆตรงนี้ลงเพื่อที่เราจะเตรียมปลูกขยายออกไปนะครับ บอกเลยว่ารากเขาแข็งแรงดีมากๆเลย นะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแตกหน่อไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการแยกแล้วก็มาแช่น้ำไว้นะครับ ด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ตาราก รากเต็มของฉัตรไทยนะครับ เพื่อที่จะให้เขา ขยายพันธุ์นะครับสวยๆนะครับ บอกว่าเลยเจ๋งมากๆ เสร็จละแค่นี้ครับ ง่ายๆสบายๆกับ การขยายพันธุ์ไม้ประดับนะครับ ไม้ใบ นะครับ เดี๋ยวอย่างเงี้ยครับ กิ่งเล็กๆเราเอาออกมาเราก็จะได้แบบนี้ครับ พี่น้อง เจ๋งมากๆครับครับ ตัวนี้ครับ รากเต็ม